<coughs> สายดึก วัด เกี่ยวอะไรกับสายดึกไม่เกี่ยว เพื่อนสกรีนคือ
สร้างบ้านเสร็จแล้ว
ไม่ได้พูดนะ อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน ไหนเข้าบ้านตรงไหนอะ เข้าตรงไหน มันจะมืดแน่
บ้านสบายมากเนี่ย
มันหลุด มันชอบหลุดเวลาคนดูเยอะๆ มันก็จะหลุดเน็ตกาก ค่ะสวัสดีค่ะ มันชอบหลุดอะ ไม่ว่ากันนะ ตอนแรกจะเล่น
เกลมันยิงนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เกลมันยิง
<coughs> ตีวัวให้หน่อย
ฮะ
ไปตีวัว ฆ่าวัวให้หน่อย
หนูไม่รอแล้วหนูอยู่หนูแอบ
โอ้โห ไม่เปิดแอร์
เราไม่เอาเนื้อใช่ไหม
การ์ตูน ข้าว กินแล้ว เอ้า อุ้ย
หนูก็ไหน
มานี่อุ้ย กินนี่เล่นอุตส่าห์เอาไอ้นั่นมาให้ร้านนั้นไง
ตรง
ไอ้ลิ้นน่ะ
หน้าชนกระเพลง
โอเค
หมูกรุบอ่ะ
ต่อ
กินแล้ว กินเล่นซื้อมาอีก
ครับผม
ไม่เอาแม่กินแล้วแม่หมอไม่ให้กินข้าวเย็น ตายแล้วกูซื้อฝรั่งมาแล้ว
ย่อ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 
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เกี่ยว
พวกเราได้หรอ
ยังแต่กินข้าวเหนียวมาแล้วในรถ ซื้อมา2 คน2 ถุงกินถุงครึ่ง
แชทแชทแชท
แก้มหนูแทงแก้ม
ครับผม
ดูพ่อมันเขาก็บ้านะเราหลับไปก้าวลงไปซื้อของ
สวัสดี ครัช ครัชครัช
โกหลานตื่นมาร้องเพราะมันร้องกินไว้อยู่เนี่ยเขาซื้อมาเขาก็เราเนี่ยโดนมันมีเลมันไม่มีสาหร่ายสาหร่ายมามันก็ไม่เอาพ่อมันเลยไปซื้อเลแบบนี้มาแล้วก็สาหร่ายนี้มาให้มันเทผสมเนี่ยแล้วมันจะกินไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาอย่างนะ สวัสดีครับผม
แล้วก็ไอ้นี่กระป๋องหนึ่งค่าตัวเยอะเนี่ย เมื่อกี้กิน20ไปถุงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปหยอดตู้มา
ไปหยอดตู้มา
เรามารักกันไหมเรามารักกัน
แล้วก็
ดีนะเนี่ยที่มีหัด
ไหม อาจจะไม่
ไอติมมาอีก
ป้องกัน
ค่อยได้ยินเสียงดังแล้วก็ไม่ออกจากปากเยอะมาก
2แท่งบอกมาให้พี่มันด้วย นี่แหละตัวละลายซับพ่อบอก
ดีนะที่มีหัดป้องกัน
มากๆเลย มากมาก
ไม่กินเหรอไม่กินเราออกไปเก็บนะเราจิ้มนี่เล่น แล้วแกกินกับอะไรมา
ย่อ
อันนี้บ้านผี
กินกับอะไร
ผี
พ่อยกไป